สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับการแกะนะครับสำหรับแกะคราวนี้ก็จะมาดูเจ้านี่เลยนะครับนี่ คืออะไร นี่คือกางเกงครับ เป็นกางเกงวิ่งนะครับ เรามาแกะกันก่อนเนาะ นี่จะเป็นกางเกงวิ่งนะครับนี่เป็นกางเกงวิ่งของ Nike นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะ เป็นกางเกงวิ่ง รุ่น standard fit นะครับ ความยาวอยู่ที่ 5 นิ้วเนาะตัวนี้ นะครับโดยรวมเรามาดูภาพรวมกันเลยเนาะมันก็โดยทั่วไปเนาะกางเกงตัวนี้เนี่ยจะเป็นกางเกงที่มีซับในนะครับบอกไว้ก่อนว่าจะเป็นกางเกงที่มีซับใน ตัวโลโก้ก็จะมีตรงนี้เป็นโลโก้สะท้อนแสงนะครับ เวลาโดนไฟแฟลชมันก็จะมีความแบบ เหลื่อมเมาๆ <laughs> ด้านข้างนะครับก็จะเป็นผ้าตะข่ายนี่บริเวณนี้ก็จะเป็นผ้าตะข่ายนี่เห็นไหม อันนี้จะเป็นผ้าตะข่าย ผ้าทั่วไปก็จะมีความเรียบมันนะครับผมด้านหลังจะมีกระเป๋านะครับด้านหลังจะมีกระเป๋าตรงนี้ก็จะเป็นกระดุมติดนะครับนี่ ใส่มือถือได้ไหมก็ มือถือขนาดเล็กใส่ได้มือถือขนาดใหญ่ก็อาจจะต้องยัดนิดนึงแต่อาจจะนะครับแต่อาจจะ ใส่ไม่ได้นะครับ มันค่อนข้างแน่นอยู่แต่ว่าถามว่าลึกไหมมันก็ได้ในระดับหนึ่งใส่กุญแจใส่ เจลอะไรเนี่ยเวลาไปวิ่งได้เลยนะครับ กระเป๋าด้านข้างมี2ฝั่งซ้ายขวาเนี่ยครับ กระเป๋าด้านข้างนี่กระเป๋าด้านข้างเนี่ยจะเป็นผ้าตะข่ายบางๆมันๆนะครับ นี่ เป็นผ้าตะข่ายมันๆซ้ายขวากระเป๋านะครับผม ส่วน เชือกจะเป็นเชือกเส้นใหญ่นี่แบบนี้จะไม่มีข้อความ Nike Racing อะไรไม่มีนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่น standard เนาะ ความยืดหยุ่นก็ในระดับหนึ่งนะครับ มันจะมีความยืดแค่เฉพาะส่วนที่ ไม่ใช่กระเป๋านะครับส่วนที่เป็นกระเป๋าเนี่ย มันจะยืดไม่ได้บริเวณด้านหลังเนาะตรงนี้มันจะแน่นไปเลยจะแข็ง มันจะยืดได้แค่เฉพาะแบบรอบๆด้านนอกออกไปนะครับ ตัวผ้า หลักๆของตัวผ้า ก็มาดูป้ายแท็กแล้วกันเนาะนี่ป้ายแท็ก หลักๆของตัวผ้าเนี่ยก็จะเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับแล้วก็จะมี อะไรเนี่ยลินินเหรอลินินนั่นแหละ 92% นะครับก็จะมีแค่ประมาณนี้เนาะ ส่วนผลิตจากประเทศนี่เลยครับเพื่อนบ้าน <laughs> ตัวที่สำคัญที่สุดของ กางเกงรุ่นนี้ที่แบบว่ามีซับในนะครับ ก็คือตัวซับในนี่แหละ เรามาดูซับในที่เป็นกางเกงในนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะนี่ อันนี้จะ เห็นไหมเอ่ยนี่โอเค ก็จะเป็นทรงกางเกงในแบบปกติทั่วไปนะครับ นี่ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ ตะเข็บนะครับ ตะเข็บเนี่ยของกางเกงของ Nike นะตะเข็บจะอยู่ด้านนอกทั้งหมดเลยเนี่ยครับ อันนี้คือตะเข็บ นะครับ ตะเข็บเป็นยางยืดเนาะ ตะเข็บจะอยู่ข้างนอกเวลาเราใส่เนี่ยพวกที่เป็น พวกนี้เนี่ยจะสัมผัสกับผิวเรา มันจะไม่ค่อยกัดเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนกับพวกที่เป็นตะเข็บด้านนอกพวกนี้ ตะเข็บพวกนี้เนี่ยถ้าโดน เนื้อเราแบบพวกร่องขาพวกอะไรเนี่ยมันจะกัดได้นะครับ มันก็จะเกิดอาการบาดอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเย็บตะเข็บออกข้างนอกนะครับ เนื้อผ้ากางเกงในก็จะมีความยืดหยุ่นในระดับหนึ่งนะครับ นี่ ความบางนะครับ ก็ถามว่าบางขนาดไหน มันก็ไม่ได้บางแบบ C2 ขนาดนั้นนะครับ ก็จะมีความบางเล็กน้อยนะครับ ระบายอากาศได้โอเค เนื้อผ้าของ ตัวซับในของกางเกงรุ่น standard เนี่ยจะมีความต่างกับ รุ่นที่เป็น racing นะครับ รุ่น racing อย่างตัวนี้เนี่ย เป็นกางเกงแบบรัดกล้ามเนื้อเนาะเนื้อผ้าของรัดกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะมีความเป็นตาข่ายตาข่าย นะครับ มีความเป็นตาข่าย มีความยืดหยุ่น ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็แถบของ กางเกงของ racing เนี่ยทรง racing เนี่ยตรงนี้แถบยางมันจะ ไม่เหมือนกันกับตัว standard ตัว standard มันจะเป็นแบบ ธรรมดา พับเข้ากับ เย็บธรรมดา แล้วก็จะเป็นรอยเย็บไปเลย แต่ส่วนของตัวที่เป็น racing เนี่ยมันจะมีความ เป็นแถบยางตรงนี้ออกมาเลยนะครับเนี่ย ความต่างของรุ่น racing กับตัวที่เป็น standard เนี่ยเห็นไหมเนื้อผ้าก็จะมีความต่างกัน racing จะเป็นตะข่ายตะข่าย ส่วนธรรมดาก็จะเป็นแบบเรียบๆนะครับ เป็นเส้นๆเรียบๆ มีความยืดหยุ่น ความบาง ระบายอากาศได้ดีในระดับหนึ่งนะครับผม ก็กางเกงวิ่ง Nike รุ่น standard นะครับ 5 นิ้วก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมีประมาณนี้ เนื้อผ้าตรงนี้เนี่ยก็มีความผิวเบาสบายในระดับหนึ่งนะครับ ก็ ผมเคยมีมาก่อนหน้านั้นแล้วก็จะเป็น 7 นิ้ว ซึ่ง 7 นิ้วตัวที่ผมมีเนี่ยมันจะไม่มีซับใน ก็เอาไว้ใส่เที่ยวใส่เล่นใส่อะไรทั่วไปนะครับ ก็เวลาเอามาใส่วิ่งผมจะได้พับ พับหัวมันลงอย่างเงี้ยไอตัว 7 นิ้วอ่ะเพราะว่า มันยาว <laughs> ยกขาลำบากนะครับสำหรับเจ้า Nike Racing เอ้ยไม่ใช่สิสำหรับเจ้า Nike กางเกงวิ่ง Nike ตัว Standard 5 นิ้วตัวนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลย ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับเจ้า Nike Racing ไม่ใช่ <laughs> สำหรับเจ้ากางเกง Nike รุ่น Standard ตัวนี้นะครับ ก็ มีประมาณนี้ครับผมสำหรับคราวนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ